ครั้งแรกที่บ่าวเต้ยพลได้ขึ้นเรือเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีความตื่นเต้นพี่น้อง ดีอกดีใจเนาะที่ได้มาสัมผัส ได้มานั่ง ครั้งแรกของบ่าวเต้ยพลอีหลีเด้อพี่น้อง ตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้น โอ้ พี่น้องได้นั่งเก้าอี้แล้ว <sighs> ก็เป็นอีกมิติหนึ่งเนาะที่บ่าวเต้ยพลอยากนำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยามแลงๆ กับแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะพี่น้องเนาะ ได้นั่งเรือชมวิวกรุงเทพฯ ได้มื้อนี้ได้ ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความงดงามของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ ยามแลงๆ ฟิวค่ำๆ ขอโทษครับ ผมถามหน่อยว่า ผมจะไปสาทรนะ ไปลงท่าไหน
นี่แหละ เดี๋ยวมันลงท่าเดียวแล้ว
อ๋อ คือไปด้วยกันใช่ไหมทั้งหมดเนี่ย อ๋อ
มีหลายท่า เขาลงจอดที่สาทรอยู่แล้ว
ขอบคุณครับ ไม่เคยนั่ง ครั้งแรกในชีวิตที่ได้นั่งเรือ
ปกติคือ
ไม่เคยมาแถวนี้เลย แล้วผมก็ถ่าย YouTube ใช่ครับ ลงทำ YouTube แล้วก็เอาลงช่องด้วย พอดีมาหลายคน แต่แกยังไม่กลับ
อ๋อ แล้วอันนี้กลับก่อน
กลับก่อน
เราอยู่พักอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ ผมอยู่ทุก พี่ก็พานั่ง BTS มา แล้วก็มาขึ้นรถไฟที่ไม่มีคนขับอ่ะ ไม่เคยนั่งเลย แล้วก็แกบอกให้กลับก่อน ลงสาทรแล้วแกนั่งรถไฟฟ้ากลับ ก็กลับถูกแล้ว ถ้ารถไฟฟ้าเพราะนั่งบ่อย
ก็เดี๋ยวลงสาทรจะมีรถไฟฟ้าพอดีเลย รถไฟฟ้าอะไรนะ สะพานตากสิน
ครับ
ที่ไปลงสถานีไหน
ผมไปทองหล่ออะ ต้องเปลี่ยนรถไหม
ผมไม่แน่ใจว่าสะพานตากสินไปทองหล่อได้เลยป่ะ
เดี๋ยวต้อง
ไปได้เลยนะ
เดี๋ยว
แต่ว่าต้องไปเปลี่ยนรถที่สยาม
นั่นแหละ ผมเดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ
ยูทูบเหรอ
ใช่ อ๋อ เต้ยพล Channel ครับ
อะไรนะ
เต้ยพล Channel
ใต้พล
เต้ย เต้ย เต้ยพล Channel เป็นคนลาวครับ ที่มาทำงานมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทย ผมก็อยากถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ ให้คนไทยได้ดู ให้คนทั่วโลกได้ดูเงี้ย ให้คนบ้านผมที่ว่าอยากเข้าคิดมาทำงานมาอะไรเนี่ย
คนลาว
ใช่ครับ
พูดไทยชัดมาก
ครับ ขอบคุณครับ ก็ไม่นานครับ 4-5 ปีครับ แต่ว่า
คล้ายๆ เลยเหรอครับ
ผมคือเห็นเรื่องราวดีๆ พวกนี้ผมก็อยากถ่ายทอด
อ๋อ
ความสวยงามที่ผมได้มาเจอเนี่ยครับ ประทับใจครับ เป็นคนบ้านนอกอะพี่แบบคนบ้านนอกได้มาเจออะมันแบบมันตื่นเต้นมันอยากรู้อะว่าเฮ้ยตรงนี้มีอะไรบ้างมันมีอะไรให้ค้นหา
ภาษาอะไรนะ
ภาษาไทยครับเต้ยพล Channel ก็เพิ่งทำไม่ถึงเดือนนี้
ไม่ถึงเดือน
ใช่
ทำหลายคลิปแล้วเนอะ
ก็ได้เยอะอยู่ครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงพันถึงอะไรเพิ่งทำเองครับ ฝากกดติดตามด้วยพี่
ครับครับได้
ขอบคุณครับ
อันนี้ใครถ่ายอ่ะเพื่อน
เพื่อนครับที่มาด้วยกันเพิ่งใช่เพิ่งลงวันนี้แล้วก็
มาด้วยกัน
คือยังไม่รู้อีกหลายอย่างไงก็ต้องไปหาไปดูอย่างเงี้ยแหละไปแล้วก็เอาเรียวๆเลยเราไม่รู้เราก็ถาม
ซื้ออุปกรณ์มาเหรอ
ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้ครับ
เออ
ยังไม่มีอะไรที่แบบดีๆเลยก็มีแค่นี้ก้องแก๊งนะ
ดีดีดี
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะ ที่ว่าถามพี่คนไทยเพื่อนเราก็บอกเอานะครับนี่แหละครับคือความเป็นไทย พี่เป็นคนกรุงเทพใช่ไหม
ได้
คนใต้อ๋อครับ พี่ออก YouTube กับผมไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ออกก็ใช่แบบ ผมอยากถามบางคำถามอ่ะ เออ พี่เขาบอกไม่กล้าออกไม่เป็นไรเนาะ
<laughs>
โอ้สวยงามมาก แต่ feel บรรยากาศยามเย็นมันจะดีมากเลยนะสวยนะ
ใช่ครับนั่งชิลมากยิ่งกลางคืนชิล
เนี่ยถ้าผมแบบ วันหยุดเนี่ยผมก็จะมาถ่ายแต่แถวนี้ผมไม่เคยมาจริงนะผมทำงานผมก็อยู่แถวสุขุมวิทอ่ะผมไม่ได้เคยมาทางนี้เลย
ที่ทำงานแถวนั้นเลยฮะ
ใช่ครับผมไม่เคยมาเที่ยว
ทำงานอะไรอะ
ผมขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรอย่างเงี้ยแหละครับขายกับข้าวนะครับ
อยู่มานานเลยเหรอ
ก็4-5 ปีแล้วผมก็เพิ่งอยากจะทำเนี่ยเพิ่งคิดได้ว่าต้องทำ
โอ้ ดี
แบบเราเห็นแล้วอยากนำเสนออ่ะมันแบบประเทศไทยมีอะไรให้ค้นหานะมันสวยงามมากอ่ะบางทีอ่ะเราไปเจอตึกเจออะไรแบบมันแบบทันสมัยมากแบบอลังการมากครับ ก็เลยคิดเห็นพี่เขาทำอะไรทำบอกก็ติดต่อหาคนลาวเหมือนกันเขาทำ YouTube เขาก็บอกว่าเออมาทำได้เลย ก็เพิ่งทำไม่ถึงเดือนนี้แต่ว่ามีความสุขอ่ะทำแล้วมันแบบ
ดี
ตื่นเต้นมันได้
ไม่ถ้าเราชอบเรามันเป็นสัญชาตญาณของเราอะ
ครับ
ยังไงก็ไปได้
ยังตรงนี้จะไม่ลง
ใช่ครับใช่
อ๋อขอบคุณครับ นี่จะเป็นเรือนักท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
ราคาแพงไหมที่ไปนั่ง
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับมันเป็นเรือจากเอเชียทีคแต่ไม่น่าแพงมาก
อืม อ๋อ
อ๋อมันมีเรือฟรีที่ไปเอเชียทีคด้วยตรงเนี้ย
เดี๋ยวครับ เดินจากนี้ไป BTS ไกลไหม
เนี่ยออกนี่ถึงเลยครับ
อ๋อตรงไปเลยเนาะอ๋อนั่นไง
ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ตัดต่อเองอะไรเอง
ใช่ครับ ตัดต่อเองเลย แต่ว่าสั่นๆ เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์ ถ้าแบบพี่
ตัดจากโทรศัพท์หรือว่า
ใช่ครับ โทรศัพท์มันก็จะมีแอปให้ตัด มันก็เรียนรู้ครับ ยังไม่เก่ง ทำหน้าปกอะไรยังไม่เป็น ก็หาพี่เขา เขาก็สอนแล้วนู่นก็นี่ก็ไปเรื่อยครับ เริ่มรู้ก็พอได้นิดหน่อย จับกล้องยังสั่นเลย มือสั่น เพราะกันสั่นมันไม่ดี เป็นแค่ไม้ตั้งเฉยๆ เขาเรียกอะไร ไม้เซลฟี่ เหมือนพี่ๆ เขาทำแล้วเขาแบบ เขาได้ตังค์อ่ะ เขาซื้อไม้กันสั่นแล้วราคาหลายพันก็ดี ขอบคุณครับ ปูปู ครับ อ้าว บ่าวเต้ยพลก็ได้มาฮอดจุดหมายปลายทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ลงจากเรือเรียบร้อยนะพี่น้องนะ เมื่อกี้ก็บ่าวเต้ยพลได้เว้ากับพี่คนไทยเนาะ ก็คือนิสัยดีมาก ท่านผู้ชมเห็นบ่ บ่ฮู้ก็ถามได้ คือบ่าวเต้ยพลบอก นี่แหละคือคนไทยพี่น้อง มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทาง เพิ่นสิบ่ขี้คุยใส่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือความดีงามของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสกับบ่าวเต้ยพล สิได้หลงฮักเมืองไทยคือกัน พี่น้องงามบ่ วิวกรุงเทพฯ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง บ่าวเต้ยพลเห็นแล้วก็ประทับใจ ประทับตาอีกภาพหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวเต้ยพลก็สิขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าคลิปใหม่จั่งสิพ้อกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเต้ยพล สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ